แซนคนบนเรือค่ะ
ฮะจริงเหรอหนู
จริงค่ะ
เดี๋ยว จริงเหรอคะ
ค่ะ
ปลอมหรือจริงคะไม่เอานะคะเย็นเพิ่งจะโดนเยอะ
จริงค่ะ เออ
ไหนคะทำไมไม่เห็นหน้าหนูเลยเขาดูหน้าหนูตรงไหนอะ
เออจะต้องกดยังไงเอ่ยแป๊บนะอ๋อได้แล้วค่ะ
ตัวจริงหรือเปล่าฉันกดยังไง
ตัวจริง นี่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะฉันก็อยากจะกดของฉัน ฉันต้องกดยังไง
ได้แล้วค่ะ
ได้ไหมฉันจะไม่เห็นเธอเลยอุ๊ย แซนหนู
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แซนหนูมีอะไรหรือเปล่าคะลูก
อ๋อฉันอยากถามอาจารย์ว่า เรื่องของฉันเป็นสาเหตุให้อาจารย์ออกจากช่องด้วยไหมคะ เกี่ยวไหมคะ
อาจารย์เพิ่งพูดไปค่ะแซนคะว่าอาจารย์ไม่สามารถตอบได้ แต่อาจารย์ เกี่ยวกับงานที่อาจารย์ทำเลยอาจารย์ขอโทษมีคนเขาโยงใหญ่เขาก็บอกว่าอาจารย์ไปพูดว่าเป็นกฎแห่งกรรมอย่างนี้ คลิปนั้นทำให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ต้องออกจากงานหรืออะไรแซนอย่ากังวลนะคะอันนี้อาจารย์ขอพูดตรงนี้แล้วก็เดียนก็มั่นใจว่าคนที่นั่งอยู่ในนี้จำนวนมากนะคะเดียนไม่ ได้โทษใครไม่ได้อะไรเลยแซนสบายใจได้นะคะวันนี้อาจารย์มานั่งไลฟ์เนี่ยแซนอาจจะนั่งดูอาจารย์มานานแล้วแต่อาจารย์ไม่สบายใจค่ะกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวอาจารย์ อาจารย์ไม่เคยคิดว่าโซเชียลมีเดียที่เรากำลังนั่งคุยแล้วเราใช้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน ในทางที่ควรสร้างสรรค์มันมีคลิปของอาจารย์ว่าอาจารย์ไปเกี่ยวข้องกับคดีโน้นคดีนี้ซึ่งอาจารย์มีความรู้สึกอาจารย์ไม่สบายใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นแซนเห็นใช่ไหมคะว่าอาจารย์ต้องไปเกี่ยวข้องเต็มไปหมดแซนมีความเห็นเป็นยังไงคะ
อืม ฉันไม่ทราบข้อเท็จจริงฉันเลยอยากถามพอได้ยินจากอาจารย์ก็น่าจะสบายใจขึ้นค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะแซนไหนๆหนูก็มาแล้วนะคะเดียนก็ไม่รู้เดียนขอถามหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อันนี้ฉันพูดกับเธอตรงๆนะเธออย่าโกรธฉันนะ
ค่ะ
วิหมาตัวละแสนใช่ปะ เขาบอกว่าเธอเลี้ยงหมาหมาตัวละเป็นแสนเลยฉันถามเธอหน่อยสิ
ค่ะ
แซนทำไมเธอรวยมากอย่างนี้ล่ะมีคนก็สงสัย
ไม่ได้รวยขนาดนั้นค่ะอาจารย์
ฉันเห็นเธอโพสต์นะคะมีรูปนกมาคอบินมาเกาะข้างหลังยังเขาบอกบ้านเธอยังกะวัง
เออ
ใช่ไหม
ค่ะ
เหรอ อ่ะแสดงว่าเธอก็รวยจริงทุกคนเขาบอกว่าแซนรวยมาก
ไม่ขนาดนั้นค่ะอาจารย์
เหรอ
พอมีพอกินใช่
พอมีพอกิน
นะเพราะลูกหมา
แซนคะอาจารย์เข้าใจนะคะว่าตอนนี้เรื่องราวของแซนอ่ะมันอยู่ในคดีเดียนก็จะไม่ล่วงละเมิดศาล เราจะไม่พูดถึงเรื่องว่าแซนเธอทำหรือเปล่าเธออย่างนั้นเธออย่างนี้ฉันคิดว่าเดียนไม่ขอถามค่ะเดียนไม่ได้อยู่ในรายการใดๆแล้วเดียนถามเป็นการส่วนตัวได้ไหม
ได้ค่ะอาจารย์
ทำไมคนเขาไม่ชอบเธอเยอะจังเลยแซนเธอไปทำอะไร เนี่ยโผล่มาฉันเห็นนะเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีคนมาด่าแน่เลย ไม่เอานะคะเดียนขอความกรุณานี้เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเดียนแซนทำไมมีคนไม่ชอบเธอแล้วก็ไปโผล่ตรงไหนก็มีแต่เม้นด่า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 แซนเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตหนูคะลูก
อ่า มีคนมาด่าใช่ มันก็อยากถามเหมือนกันเป็นอะไรไม่ชอบ
แต่ฉันคิดว่านะ เวลาเธอพูดอ่ะเธอหยิ่งยโสไปหรือเปล่าเธอท้าทายคนนะเธอไม่แคร์คนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยหมั่นไส้เธอไหมอ่ะ
อาจารย์คือฉันโกรธเนาะคือมันหลายปีแล้วอะแล้วแบบเราก็แบบโดนอย่างนี้มาแบบนานแล้วแล้วเราก็เก็บกดอะ ใช่คือเราก็แบบเหมือนแบบ เก็บกดนะ3 ปีโดนด่ามาตลอดเลย เราก็เลยแบบไม่ไหวแล้วคือแบบพอได้ยินแบบออกมาพูดเรื่องที่มันไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยฉันก็แบบ อัดอั้นไม่ไหวแล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แซนจะพูดว่าเรื่องมันไม่จริงศาลยังไม่ตัดสิน มันอาจจะเป็นเรื่องจริงแล้วเธอก็ต้องเข้าคุกก็ได้แซน
ถ้ามันเป็นแบบนั้นฉันก็ยินดีค่ะแต่ว่าฉันทราบข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้นฉันก็เลยมันหน้ามันโหนกอย่างเงี้ยแหละค่ะ
แซนเธอยังกล้าพูดแต่ในเมื่อสังคมค่อน แผ่นดินมั้งตอนนี้ ก็ถูกป้อนข้อมูลไปว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องอุบัติเหตุอันนี้ฉันไม่ก้าวล่วงนะมันก็เลยทำให้คนไม่ชอบเธอ
อืมใครใครป้อนข้อมูลเขา มันขึ้นอยู่กับว่าเขาไปได้ยินมาจากใครแล้วมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าตรงนี้ต้องดูด้วย ใช่
แล้วแซนจะทำยังไงคะกับคนที่เขาไม่ชอบเธอไปแล้วอ่ะเขาตัดสินเธอไปแล้วอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้ไหมคะอาจารย์ความยุติธรรมอยู่ที่ไหนเรื่องนี้
เธอจะไปตลาดเธอจะไปดูหนังเธอจะไปทำอะไรไม่ได้ชีวิตของแซนวิสาพัช
<laughs> คือ เราก็เดี๋ยวฉันว่าอีกหน่อยมันก็น่าจะ คลี่คลายนะคะหลังจากศาลตัดสิน
แซนคิดอย่างนั้นเหรอคะ
มันหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
แต่ฉันถามนะ สมมติอันนี้ฉันความที่ส่วนตัวฉันนะฉันไม่ได้ก้าวล่วงศาลนะ ต่อให้ศาลตัดสินว่ามันคืออุบัติเหตุสังคมก็ไม่เชื่อ แล้วเธอจะทำยังไงในเมื่อตอนนี้เขาไม่เชื่อกันหมดไปแล้วอะไม่งั้นก็จะออกเรือไปพิสูจน์ไปขุดไปคุยไปช่วยกันหาใหญ่เหรอ เขาไม่เชื่อไงศรัทธาของผู้คนเขาไม่มีอะแซน
อืมอันนี้เรา
แล้วเอาฉันไปโยงใยด้วยนะ
เห็นค่ะ เราต้องแก้ปัญหาที่ตรงไหนคะอาจารย์
ฉันยังนั่งพูดอยู่เลยว่าหยุดเถอะค่ะอย่าเอาเดียนไปเกี่ยวข้องเดียนไม่ได้เกี่ยวข้อง และตัวแซนเองล่ะแซนจะทำยังไงในเมื่อถ้าสมมุติแซนถูกตัดสินว่าแซนไม่ผิด และแซนจะอยู่ต่อยังไงคะในเมื่อสังคมเขาจำไปหมดแล้วอะ
ก็ ฉันว่าวันหนึ่งสังคมก็น่าจะเข้าใจไหมคะ
แซนจะอดทนจนถึงวันที่สังคมเข้าใจเธอเหรอ
มีทางเลือกอื่นไหมคะอาจารย์ ใช่ เราก็ต้องรอวันนั้น
อาจารย์เข้าใจหมดแต่เน้นถามแซนตรงๆนะ
นี่เราไม่ กล้าออกไปไหนเท่าไหร่
คุกนะมันไม่ได้สวยงามนะ เมื่อกี้เธอบอกหน้ามั่นโหนก
มันมากเลยค่ะ
แล้วถ้าเกิดมันผิด อีมั่นเนี่ยเดินเข้าคุกไปเยอะแล้วนะไอ้ที่พูดแบบเนี้ย แซนหนูเป็นผู้หญิงหนูสวยอย่างเงี้ยไอ้
แต่ว่า ฉันไม่ผิดนะอาจารย์ แต่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
อยู่ในคุกได้ยังไงคิดก่อนไหมอะ
แล้วจะให้ฉันทำยังไงได้อาจารย์คือแบบเรื่องราวมันก็ไม่มีอะไรเลยแบบที่ฉันเคยเล่าเนาะทีนี้เนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อเราก็รอศาลตัดสินอย่างเดียว
แล้วถ้าเกิด ฉันคิดเองนะ ฉันไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เธอพูดอยู่มันคืออะไร แต่ถ้าเธอคิดว่าเธอคิดได้ว่าเธอไม่ควรไปต่อเธอจะสารภาพแล้วเธอจะเปลี่ยนเกมสมัยฉันว่าก็ไม่สายเกินไปไหมกับชีวิตแต่ถ้าเธอคิดว่าที่ผ่านมามันไม่ถูก
ถ้าฉันทำผิดจริงนะไม่ต้องรอให้กดดันขนาดนี้หรอกอาจารย์ ฉัน กดดันฉันไม่นานฉันไปแล้วความอดทนฉันไม่สูง ใช่ถ้าเกิดสมมติว่าฉันทำผิดจริงๆนะคือ ฉันไม่รอให้กดดันนาน3 ปีหรอกอาจารย์
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นสังคมเขาไม่เชื่อเพื่อนของเธอทุกคนตราหน้าว่าเธอไม่รักเพื่อนสังคมตราหน้าเยอะมากเธอจะว่ายังไงเธอบอกเธอก็แก้ไขไม่ได้มีทางที่ดีไหม แซนหลับตานึกภาพนะโมก็เป็นลูกอาจารย์ อาจารย์คิดถึงเขา
ค่ะ
เขาไปออกรายการทีวี อันหนึ่ง อาทิตย์เดียวเองก่อนเขาจากไป อาจารย์ยังถามเขาเลยว่ามีความสุขไหม มีค่ะแม่ โมมึงบอกกูซิ ผัวใหม่มึงอะโอเคเปล่ามากค่ะแม่ ตอบฉันหน่อยได้ไหมว่า เป็นสิ่งที่หนูรอคอยมาตลอดชีวิต เขาเอามือมาแปะอาจารย์ยิ่งศักดิ์แปะ แม่สบายใจได้ค่ะลูกมีความสุขที่สุดตั้งแต่ลูกเกิดมา เรียนยังพูดกับเขาเลยว่าขอบคุณพระเจ้า เรียนไม่คิดเลยช่วงเวลาแห่งความสุขของเขาจะเป็นแบบนี้ ตามหลักของคริสตศาสนา เราจะไม่ชี้ความผิดบาปของผู้อื่น พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นที่จะเป็นผู้ชี้ความผิดบาป แล้วโมก็จากโลกนี้ไปไปอยู่ในวิหารของพระผู้เป็นเจ้า กลับไปเป็นลูกของพระองค์บนสวรรค์ ถ้าเป็นลูกเต้าของเรา ตายไปเสร็จแล้ว เอารูปหน้าเละมาประจานเอารูปโน้นมาประจานขุดเรื่องนี้ขุดเรื่องนั้นขุดไปขุดมาโมติดยาเสพติดหรือเปล่าสงสัยเฮ้ยโมไปขายตัวเหรอสงสัยฉันมีความรู้สึกว่าคนที่จากโลกนี้ไปอ่ะ จะ3 ปีแล้วรอความยุติธรรมทำไมต้องถูกขุดจนไม่มีอะไรดีเลยเดียนสงสารลูกเดียนนะคะ
ค่ะ
หมด เยี่ยมถามหน่อยสิคะแซนทำอะไรให้เพื่อนอะ ไม่โดนขุดโดนคุยมากไปกว่านี้ได้ไหมคะแซน
ฉันจะไปทำอะไรได้เราก็เป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่งอาจารย์ ทุกวันนี้เราก็ยังโดนว่าอยู่เลยเนาะ
ใช่แล้วตัวหนูเองนะเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาหนูก็โดนขุดโดนคุยสารพัดฉันถามมาหลังจากนี้เป็นต้นไปอ่ะโอเคเธอผิด แซนต้องเข้าคุกทุกคนก็จะต้องสมน้ำหน้าแซน
ค่ะ ค่ะ
แซนก็จะต้องไปรับกรรมอยู่ในคุก
ค่ะ
เกิดมามีทุกอย่าง แต่แซนทำผิดแซนก็ต้องรับ
เข้าใจค่ะ
แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งแซนได้ตัดสินแล้วว่าแซนไม่ผิด แซนจะเดินไปตลาดแซนจะใช้ชีวิตได้ยังไงคะ แซนจะอยู่ยังไงฉันว่าหนูต้องเป็นโรคประสาทไหมลูก
ก็แต่ เราไม่ได้ทำอะไรผิดไงอาจารย์เราก็คงต้องยึดมั่นตรงความจริงตรงนั้นข้อเท็จจริงตรงนั้นว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิด ทุกวันนี้ก็คือสังคมเข้าใจเราผิดแต่ว่า วันหนึ่งเขาก็น่าจะหลุดจากการที่โดนสะกดจิตแบบนี้ไหมคะ
แซนยังคิดว่าสังคมเขาไม่มีความคิดหรอเขาโดนสะกดจิตเนี่ยคิดว่ามันเป็นความไม่เชื่อของสังคมมันดูเหลือเชื่อเกินไปไหมกับการที่ว่า เอาไม่พูดดีกว่ามันเป็นเรื่องของคดี
ค่ะ
ฉันมีความรู้สึกว่าคนเขาไม่เชื่อไง จะทำยังไงล่ะ
เราเรื่องฆาตกรรมไม่ดูเหลือเชื่อเหรอคะอาจารย์คนแบบพวกเราจะไปฆ่าใครได้ อาจารย์นึกออกใช่ไหมคะ
แซนแต่ฉันก็แหมฉันพูดไปพูดมาฉันก็เหมือนฉันก็มานั่งกล่าวหา แซนเวลาเธอพูดอะไรเนี่ยวันนี้หน้าเธอสวยนะ ว่าเธอดูปกติทำไมบางทีเธอพูดอะไรตาเธอเหลือกเหลือกแล้วไม่เห็นเหรอว่ามีนักวิชาการบางคนเขาบอกว่าอีตาเหลือกแล้วก็วิเคราะห์นะหนึ่งติดยาเสพติดเป็นเวลานานอย่างนี้อย่างนั้นแซนฉันถามเธอตรงๆเธอเป็นคนเล่นยาเหรอ
เขาไม่รู้จักโบท็อกเหรอคะอาจารย์ คือบางทีเราเพิ่งไปโบท็อกแบบเกินขนาดแบบโบท็อกเยอะเกินไปล่ะแล้วมันก็ตึงหมดเลยนี่มันเริ่มคลี่คลายลงมาบ้าง
เหรอ
ใช่ค่ะคือนักวิชาการที่ออกมาพูดเนี่ย
ที่บอกว่าติดยาเสพติดเป็นเวลานานเกินขนาดอะไรต่อมีอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกินขนาดตายไปนานแล้วอาจารย์เนาะคือเขาต้องดูความรู้ความเชี่ยวชาญตัวเองใหม่ด้วยว่าแบบมีความรู้ความเชี่ยวชาญจริงๆหรือเปล่ามานั่งวิจารณ์ คนอื่นแต่ว่ากับตัวเองเนี่ยคือไม่ตรงอะไรเลยหนูต้องไปเรียนใหม่นะ คือหนูจะมานั่ง
เนี่ยไอการพูดจาแบบนี้ของเธอ มันทำให้คนเขาเกลียดปากเธอหรือเปล่าแซ
ว้าว
น
เราโดนคนอื่นด่าเราปกป้องตัวเราเองเนาะใครจะเกลียดเราเราก็แบบห้ามอะไรเขาไม่ได้หรอกแต่ว่าทีนี้เนี่ย คนที่แบบเป็นผู้รู้ผู้เห็นอะไรใดๆต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดเขาไม่ทราบข้อเท็จจริง แล้วรู้ว่าความเห็นเขาเนี่ยมีอิทธิพลต่อความคิดของสังคมเนี่ย มันควรที่จะออกมาให้ความรู้ความเห็นไหม ใช่ มากล่าวหาคนอื่นแบบ
แต่อันนี้ฉันก็มีความรู้สึกเป็นส่วนตัวของฉันนะ บางทีการที่เอาองค์ความรู้ที่ตัวเองร่ำเรียนมา เสร็จแล้วมาวิพากษ์วิจารณ์คนวิพากษ์วิจารณ์แล้วต้องมีขอบเขต ถ้าสมมติมีใครคนหนึ่งวิพากษ์วิจารณ์แซนแล้วแซนเป็นแบบนี้ก็พ่อแซนเป็นอย่างนั้นแม่แซนเป็นอย่างนี้เนี่ยว่ามีความรู้สึกและลูกแซนก็เป็นอย่างนี้เนี่ยมีความรู้สึกไม่ใช่ละคือ
อืม
คุณจะตัดสินความผิดของคนเหมาโคตรเลยเหรอ
อืม
อันนี้อาจารย์ไม่รับ
เรียนทฤษฎีไหนมาเนาะ
อาจารย์ไม่รับตรงนี้อาจารย์ไม่รับอาจารย์คิดว่า เป็นกรรมเป็นวาระเป็นเรื่องเรื่องเป็นคนคน แล้วเดียนก็อยากจะบอกนะคะคนที่กระทำผิดวันนี้เดียนก็จะไม่กระหน่ำซ้ำเติมแต่เดียนจะมองว่าเธอผิดยังไงถ้าวันนี้แซนต้องเข้าคุกฉันก็จะไม่บอกสมน้ำหน้าแล้วนางแซนเข้าคุก ฉันไม่ใช่คนแบบนั้น แต่ฉันก็จะมองว่าแซนทำผิดยังไง ทำไมแซนยังไม่รับความผิดแซนต่อสู้จนกระทั่งศาลตัดสินและแซนต้องเข้าคุกอันนี้คือบทเรียนอย่างนั้นอย่างนี้เดียนมีความรู้สึกว่านี่คือบทเรียน
ค่ะ
ฉันจะไม่มีการซ้ำเติมและฉันจะไม่เอาความรู้และสิ่งที่ฉันมีมากระทืบซ้ำเติมเธอ โบราณคนไทยเขาบอกไม้ล้มข้ามได้นะคะ คนล้มห้ามข้ามค่ะ นะคะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตราบใดที่พระเจ้ายังให้ลมหายใจเธอ วันนี้เธอสำนึกพรุ่งนี้เธอก็อาจจะเป็นคนดีได้ถึงแม้จะลบล้างความชั่วความเลวที่ผ่านมาในอดีตไม่ได้แต่ความดีของเธอที่เพียรพยายามทำมันก็อาจจะเบาบางลงได้มันอยู่ที่จิตสำนึก instinct หรือสัญชาตในตัวคนแต่ละคนซึ่งมีมาแต่เกิดซึ่งเดียนคิดว่าสิ่งเหล่านี้เราให้กันไม่ได้มันเกิดมามันต้องมีอยู่ข้างใน ทีนี้สิ่งที่เดียนอยากถามหนูแซนต่อ ถ้าวันนี้ถ้าให้หนูพูดอะไรกับสังคมอธิบาย หนูอยากพูดอะไรบ้างไหมคะฉันไม่ให้คุณไปด่าเขานะ
ไม่กล้าอธิบายแล้วค่ะ ตอนนี้คือน้ำเชี่ยวไม่อยากเอาเรือไปขวางละ ใครอยากฟังอะไรอยากเชื่อตรงไหนตรงไหนฟังแล้วตื่นเต้นน่าติดตามมีความสุขที่การได้รับชมตรงนั้นก็ เอาที่สบายใจเลยค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ บางเรื่องพูดไปก็ยังไม่เป็นประโยชน์
แซน งั้น ว่าเธอได้คุยกับแม่บ้างไหม
อ๋อไม่ได้คุยเลยค่ะกับคุณแม่
เหรอคะ
ใช่ค่ะแต่พี่ตุ๋ยเพิ่งคุยที่ศาลเพิ่งเจอ
เหรอ เหรอคะ
แม่ก็น่ารักเหมือนเดิมค่ะพี่ตุ๋ยบอกฝากความคิดถึงมาด้วย
เหรอคะแล้วฉันถามหน่อยสิคะทำไม มีคนเอาคนที่อยู่บนเรือมาออกคลิปพูดผิดพูดถูกนั่นนี่นู่นฉันมีความรู้สึกว่ามีแต่คนจ้องจะจับผิดคนทุกคน หนูขานอนหลับกันไหมลูก
นอนหลับค่ะ
เหรอ
คือใช่ทำไมเขาไม่ไปจับผิดฝั่งนู้นบ้างเนาะ ทำไมประชาชนจับผิดฝั่งเดียวไม่ค่อยเข้าใจเลยตรงเนี้ย
อ้าวเนี่ยพูดแบบนี้คนก็ต้องบอกเอ้ยอีนี่ไม่สำนึกอ่ะ
ให้สำนึกให้สำนึกอะไรคะ ให้สำนึกเรื่องอะไรทุกวันนี้โดนเขากล่าวหาอยู่เปล่าๆเนี่ยเก็บกดเก็บกดนั่งลูบหัวลูกหมาอยู่เนี่ยเก็บกดเก็บกดเก็บกดแบบเนี้ยค่ะ ใช่
ยังก็มีความรู้สึกนะคะหนูคงต้องใช้ความอดทนมากๆนะคะแต่ยังไงก็ตามแซนคะฉันขอพูดกับหนูตรงๆนะ
ค่ะ
ฉันยังไม่เชื่อ
ค่ะ
ไม่เชื่อ จนกว่าจะได้ฟังคำตัดสินของศาลและความจริงจะปรากฏ ฉันจะไม่เชื่อเธอว่าเธอ ไม่ได้ผิด จนกว่าฉันรอคำตัดสินของศาลเธอว่าฉันผิดไหมที่ฉันคิดแบบนี้กับเธอ
มาค่ะอาจารย์
อาจารย์พูดกับหนูตรงๆฉันไม่อวยหนูด้วยฉันจะรอดูถ้าวันนี้หนูพูดทุกอย่างและผลออกมาตามปากของหนูหนูจะเป็นคนที่น่าเชื่อถือแต่ถ้าหากว่าวันพรุ่งนี้ผลการตัดสินออกมาหนูวันนี้หนูโกหกหมดเลย แม่ว่าหนูต้องรับกรรมและรับสิ่งที่หนูกระทำนะลูกนะ
ได้ค่ะ
นะคะอาจารย์ถามนิดนึงค่ะถ้าสมมติเรานั่งคุยกันสองคนนะคะ โมอยู่ตรงนี้ หนูจะพูดอะไรกับโมไหมคะ
ไม่กล้าพูดแล้วค่ะพูดอะไรเดี๋ยวก็โดนสังคมด่าอีก พูดปากพูดอะไรถึงเพื่อนก็ไม่ได้หรอกค่ะเดี๋ยวโดน
เหรอ
ใช่ ไม่เดี๋ยวตอนนี้ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรเลยอาจารย์
แต่ยังไงก็ตามนะคะอาจารย์ก็ อยากขอยืมคำพูดที่เคยพูดในอดีตในรายการนะ
ค่ะ
กฎหมายจะเป็นยังไง ผลการตัดสินจะเป็นยังไง เดียนก็ยังไม่รู้อะค่ะ แต่ทั้งหมดนะคะเดียนก็ยังเชื่อค่ะมันคงยังมีกฎแห่งกรรม มันจะไปทางไหนเดียนก็ไม่รู้ เดียนในฐานะที่เคยเจอแซนเคยรู้จักกันนะ เดียนก็ยังไม่ตัดสินว่าหนูเป็นฆาตกรหรือเปล่าฉันไม่เกี่ยว
ค่ะ
ฉันเป็นคนนอกที่อยู่ไกลๆฉันก็นั่งมองแล้วก็เห็นทุกอย่างเป็นเหมือนกระจกเป็นบทเรียน
ค่ะ
ถ้าวันหนึ่งหนูพลาดฉันก็จะจดจำไว้ว่าฉันต้องไม่ทำตัวแบบหนู ถูกไหมคะแต่ถ้าวันหนึ่งหนูแคล้วคลาดปลอดภัยฉันก็คงจะส่งกำลังใจให้ ดีไหมคะ
ขอบคุณ
แม่ไม่ได้ถึงกับเป็นคนเลวร้ายใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่
เพราะว่าฉันเองฉันก็โดนหนัก และฉันก็ขอบอกกับหนูเลยนะคะว่า เรื่องที่ฉันสัมภาษณ์หนู มันไม่เกี่ยวข้องกับกรรมเวรที่แม่กำลังรับอยู่ตรงนี้มันอาจจะเป็นผลของการกระทำจากส่วนอื่นๆของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เองไม่เกี่ยวกับแซนและไม่เกี่ยวกับคดีพวกนี้ค่ะเน้นอยากให้สังคมรับรู้แล้วก็ไม่อยากเห็นใครเอา ยิ่งศักดิ์ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้กับเรื่องนั้นจนกระทั่งอาจารย์เกิดความเสียหายวันนี้ฉันเข้าใจแล้วนะว่าวันที่สังคมมันเทเข้ามาใส่แล้วมันเปิดช่องโหว่ให้คนอื่นเข้ามาผสมลงได้นั้นมันเจ็บปวดมากโซเชียลมีเดียเป็นอะไรที่น่ากลัวมากค่ะ
ค่ะ
นะคะแซนทานข้าวยัง
ยังเลยค่ะอ๋อฉันมีเรื่องจะถามอาจารย์อีกหนึ่งเรื่องคือว่าแล้วผู้ชายอดีตสสเนี่ยอาจารย์สนิทกับเขาไหมคะทำไมเขาพูดเยอะจังเลย
อ่ะ แซ
ทำไมเขาอาจารย์เยอะจังเลยคะ
น เธอไม่ต้องมาอาศัยให้ฉันตอบเพื่อที่ให้ฉันน่ะไปว่าคนอื่นไปแขวะคนอื่น
ไม่ใช่หรอก
ฉัน
อยากทราบเฉยๆข้อเท็จจริง
แซน แม่มีหน้าที่ด่าแม่ก็จะด่าเองแซนไม่ต้องมาเขี่ยฉันหรอกเอาเรื่องของมึงให้รอดซะก่อนเถอะ เธอก็โดนเหมือนกันก็โดนจากคนเดียวกันไม่ใช่หรอ ใช่ไหมแต่วันนี้คงจะเงิบไปแล้วล่ะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะฉันยืนยันมา
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดทั้งหมดโกหก
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหมคะโกหกค่ะเขาโกหกค่ะโอเคนะแซน
โอเคค่ะอาจารย์
แล้วเดี๋ยวแม่ขอคุยกับคนอื่นนะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ก็กลัวทัวร์ลงไม่ใช่คุยกับหนูเสร็จพรุ่งนี้แม่โดนด่าหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์แล้วเดี๋ยวคุยกันค่ะ
มาขอบคุณค่ะค่ะ take care นะลูกนะค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ปิดตรงไหนวะ อ่ะเราคุยกันต่อค่ะคุณลูกค้าขาอุ้ยแป๊บเดียว